ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พี่กุ๊กกุ๊กกางเต็นท์อยู่ตรงป่าชายแดนนะคะ ใช่ไหมแพนด้า
ชายแดนเหรอพี่กุ๊กกุ๊กระวังระเบิดนะ
ใช่ เฮ้ย ก็ใช่ไง วันเนี้ยเราก็เลยจะมาบินโดรนเพราะเขาบอกว่าจะมีการก่อการร้ายหรือเปล่าไม่รู้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวแพนด้าอย่าไปไหนระวัง ทุกคนแพนด้ากำลังจะไปสำรวจสถานที่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะ เราจะไปบินโดรนสำรวจชายแดนกันนะคะ ก่อนจะไปดูนะอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ถ้ากดแล้วไปเลย โอเคทุกคน ตอนนี้โดรนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะ จูนสัญญาณแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ไปเลย let's go เฮ้ยทุกคน ตอนนี้นะเราเห็นแต่ป่านะคะ ป่าเท่านั้น ป่าและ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 ป่านะคะ ป่าหลายเสียงเหลือเกินทุกคน เฮ้ย ทุกคนตอนนี้พี่กุ๊กไม่แน่ใจว่าเราจะเจอแบบว่าผู้ร้ายหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย สิ่งที่เราจะเจอเข้าไปในฐานทัพนะคะ นี่ ของประเทศขโมย เฮ้ย ใช่หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคน นี่มัน รถถัง เฮ้ย เดี๋ยวนะ รถถังลำใหญ่มาก
ของจริงไหมนะพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ด้วยจากการประเมินสายตานะคะ พี่กุ๊กกุ๊กว่ามันน่าจะเป็นของจริงนะคะ ว่ามันใหญ่แบบนั้นน่ะใช่ไหม ทุกคนเคยเห็นรถถังไหมเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดู ทุกคนมันเป็นรถถังสีเขียวนะคะ เป็นรถถังที่ใช้พา แล้วก็มีรูขึ้นสองสองคน สามารถลงได้ คือเป็นคนที่แบบสามารถลงได้อ่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยรถถังแบบนี้ รูปทรงแบบนี้ เฮ้ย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 เดี๋ยวนะ เฮ้ยโอเค เดี๋ยวนะ เราอะมาหาศึกษาข้อมูลรถถังแบบนี้ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวนะพี่กูขอ search ข้อมูลแป๊บนึงนะคะ ทุกคนเราเจอคลิปเกี่ยวกับรถถังเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พี่กูไป search มานะ นี่รถถังตัวนี้อะไรเนี่ย
Ernestino Tanquini. Ui, mastica Alfalfini, non cammini, rullini, non parli, grugnini, spadini, fuggini, sopravvivini, cui.
เฮ้ย หนู รถถังเห รอ ใช่ไหมชื่อว่าอะไรนะ
Mastica Alfalfini, non camminini, rullini,
อันนี้มัน brainrot ไม่ใช่เหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
เบนรอดเหรอ เอ้า อีกตัวหนึ่งอะไรคะเต่า เฮ้ย
Il carro armato Tartaruga,
เฮ้ย
una tartaruga che fu trasformata in un carro armato durante la
เฮ้ย อิโตโรคารุคารุคารุกะอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยทำไมเจอแต่ brainrot เลยเนี่ยสงสัยเราจะชอบดูคลิป brainrot เยอะเกิน โอเค หรือว่าเป็นรถถังลำนี้นะ เฮ้ย ลงน้ำได้ด้วยเหรอ ทุกคน ใช่ไหมคะคันลำนี้ เอ๊ะแต่ว่ามันสะเทินน้ำสะเทินบกแสดงว่าไม่น่าจะใช่นะ เอ๊ะเฮ้ย หรือว่าจะเป็นรถถังแบบนี้ เฮ้ย คนอยู่ในรถถังสภาพเละขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ใช่มั้งเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยคลิปนี้ทุกคน how to drive a tank คือวิธีขับรถถังนะคะเฮ้ยแต่ถึงสีรถถังจะไม่เหมือนกันนะเฮ้ยมีหมาตัวนี้หนึ่งตัวโอ้โหทุก คน
Okay, so you start by
นี่นะคนนี้นะคะผู้ชายคนนี้เขาเข้ามาอยู่ในรถถังนะเขาจะเปิดสวิตช์ด้านมุม
turning the isolator on.
ขวาโอเค
These three switches down.
นี่นี่วิธีขับรถถังแบบนี้กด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 
You make sure that
กดปุ่มอะไรไม่รู้สามปุ่มนะคะจนไฟสี
switch is up
แดงสีเหลืองขึ้นนะคะแล้วก็กดปุ่มที่
and you don't touch that one.
สี่นะคะ
You also make sure you're in neutral
กดปุ่ม อ๋อปุ่มริมสุดนะคะแล้วก็
on the gears.
ปุ่มตรงกลาง
Then you press start. Once you've got it running,
พี่กุ๊กกุ๊กจะดูไปทำไมพี่กุ๊กจะไปขับ เหรอ
don't rev it till the oil pressure light goes out.
เฮ้ยเราก็ต้องรู้ข้อมูลไว้ก่อนสิคะนี่แล้วผู้ชายคนนี้นะคะก็มากดปุ่มตรง กลางนี้นะคะ
So you wait till that light goes out before you try and rev it.
start อ๋อนี่คือปุ่ม start นะคะทุกคน
Wait till the engine up for oil.
ให้มีไฟสีเหลืองกับไฟสีแดงขึ้นก่อนนะแล้วค่อยกดปุ่ม start โอเคเขากดปุ่ม start เรียบร้อย
Right, if you're gonna
ทุกคนนะ
use it, you need to make the vehicle charge.
โอเคพอปุ่มสีเหลืองนะคะเราก็ต้องกด
To make the vehicle charge, get the generator on,
ด้วยเพราะว่าพอเรากด เนี่ยมันจะเป็นการวอร์ม
and you go trip,
เครื่องใช่ไหม
and then click down to reset. Now, when you rev over a thousand R P M,
เฮ้ย ทุกคน นี่อันนี้คือในรถถังที่ไม่มี ใคร เปิดกล้าเปิด
start to charge and the generator light goes out.
เผย เลยนะมันเป็นอะไรที่มันแบบว่า Amazing แล้วก็เป็นอะไรที่มัน secret เป็นความลับนะคะ
There you go. You'll only charge when you're revving high.
นี่ผู้ชายคนนี้เขากำลังจะเปิดเผยความ ลับของโลกใบนี้เออแล้วก็กดลงปึ้ง
You'll also get a green light down there. Now, go
นี่ทุกคนอันนี้ก็คือเกจวัดนะคะเกจวัดของรถถังนะ
into neutral. Click the pedal, the gear changes down.
อุ้ยแล้วก็มี ไฟสีแดงแม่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  แบบนี้
So go into neutral.
เฮ้ยแต่ตอนนี้ไฟสี
Go into reverse, you go up here, there's a button.
แดงมันดับ เอ้า ทำไมเขาดับรถล่ะ
And then press the gear pedal down
เดี๋ยวนะเฮ้ยมีไฟสี เขียว
and you'll engage reverse gear.
เฮ้ยใครรู้บ้างอะ ว่ามันเป็นยังไงคือตอนนี้กดไอ้ปุ่มสามสี่ปุ่มตรงนี้แล้วให้ไฟสีขึ้นแล้วก็จู่ๆไฟก็ดับอ๋อ
And with a little bit of throttle, you go backwards.
นี่คือการดึงเบรก
Nice and easy. And then always remember to put it back into neutral when you finish.
มือนี่ คือเบรกนะคะเฮ้ยมันไม่เหมือน เบรกรถยนต์
When you're turning, you've got your left tiller
นะทุกคนนะมันเหมือนจะเป็นเบรกแบบ
and you've got your right tiller.
เบรกที่แบบใช้พลัง ลมเหมือนเบรกรถทัวร์
Be aware that the vehicle can turn when it's in neutral.
นะคะโห
If you rev
แล้วก็นี่คือการเหยียบ
and then pull that tiller hard, the tank will turn certain ways and it will
เหยียบเบรกใช่ ไหมโอ้เหยียบเบรก ตรงนี้นะทุกคนนะถ้ามันเหยียบเบรกไม่ได้เราก็
your building.
ใช้ มือนะคะช่วยดึงเบรกนะคะ
So just make sure you
เออไอตรงล่างนี้นะทุก
So you pull the right tiller and rev, the vehicle will screw round to the right.
คน อันนี้ก็คือ ขวานี่คือคันเร่งโอ้ โห
Easy as that.
ทุกคน
To stop it,
รถถังนี่ไม่ ธรรมดาเลยนะมัน
you just click the three switches up.
ใหญ่มากเลยอะแต่การขับมันเนี่ยยิ่งกว่าการขับรถ
And always remember to click the generator switch,
บัสรถบรรทุกสิบ ล้ออีกนะคะ
because if you don't,
โอเค คือเขาบอกว่า เราอะจะต้อง
now,
เท้าอะไปอยู่ที่เบรกตลอดเวลานะเพราะว่ามัน
when you come to restart,
อันตรายนะคะอันนี้มันเป็นเบรกแบบ
veering off track, with the generator
นี่นี่อันนี้ก็คือ
down, so it always needs to be up
ที่ยิง
when you're finished with it. So all switches up
ปุ่มยิงอะทุกคน ปุ่มยิงในรถ
when you're done,
ถัง
and then turn your isolator off.
โอเค อลังมากทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะเรามาบินโดรนดูกันต่อโอเคทุกคนตอนนี้เรามาบินโดรนดูกันต่อนะคะ อุ้ยนี่แหละพี่กุ๊กกุ๊กรู้วิธีขับรถถังแล้วเราอย่างน้อยเราก็มีความรู้ด้านหนึ่งแล้วทุกคนโอเคนี่เป็นอุ้ยนี่เป็นรถถังที่เคยโดนรอบอบึ้มมาเหรอ โอ้โห ดูเศษซากมันดีทุกคน น่ากลัวมากอะ ทุกคนรถถังแบบนี้นะมันเป็นรถถังที่แบบว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราบินไปดูด้านอื่นก่อนนะคะเศษซากรถถังมีอีกไหมอุ้ย ทุกคนตอนนี้นะเราอะช่วยกันสังเกตด้วยนะคะว่ามีผู้ก่อการร้ายอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ อุ้ย คือเรามองจากมุมสูงนะคะไม่มีคนเลยสักคนแสดงว่านี่เป็นที่จอดรถถังธรรมดาเหรอนี่หรือว่าเดี๋ยวเราบินลองลงไปดูรถถังอีกรอบดีไหม นี่เป็นรถทหารด้วยทุกคน โอ้ย ไม่มีคนเลยทุกคนพี่กูกูว่ามันแปลกๆแล้วนะ เฮ้ยเขาคงไม่สอยโดนเรานะ เฮ้ยมีรถถังอยู่ด้านในด้วย เฮ้ยเหมือนรถถังเมื่อกี้ที่เขาสอนขับเลยทุกคนแต่มันเป็นคนละสีนะ ใช่ไหม โอ้ยดูซูมเข้าไป โอ้โห สนิมเครอะเกิน รถถังสมัยสงครามโลกแล้วมั้งเนี่ยทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะเราเปลี่ยนมุมนะคะเราไปดูมุมอื่นอันนี้เป็นรถถังอีกลำหนึ่งนะคะที่เป็นโอ้โหเขอะมากขี้ฝุ่นบุ้งบุ้งนะทุกคนนะ โอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เป็นรถถังแบบ เล็กกว่าลำเมื่อกี้นะคะแต่ว่ามีสามารถมีคนบรรจุได้สองคนผู้โดยสารสองคนนะหัวโผล่ตรงนี้หนึ่งผู้ตรงนี้หนึ่งหุยเดี๋ยวนะแล้วการขับรถถังสองคนมาขับยังไงล่ะโอ้ไม่รู้เลยอะเดี๋ยวนะเรามาดูกัน ทุกคนรถถังแบบนี้นะคะคือแบบโหดมากเลยนะมันใช้เหล็กเหล็กที่แบบว่า ใหญ่มากอะเป็นเหล็กตันหนาเลยนะทุกคนนะ โอเคไปเราหลังจากที่เราสำรวจตรงนี้แล้วไม่มีคนนะคะโอเคเราไปดูด้านหน้าของรถถังกันดีกว่าไป เฮ้ยทุกคนรถถังทางซ้าย มันทำไมขยับอะ ทุกคนมีคนขับรถถัง oh no oh no oh no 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 เฮ้ยมีชายปริศนาขับรถถังเหรอมันเป็นไปได้เหรอ
หรือ หรือจะเป็นวิญญาณพี่กุ๊กกุ๊ก
วิญญาณของทหารที่ตายในหน้าที่เหรอ นี่มันเป็นรถถังผีเลือด มาดูกันต่อ ทุกคนตอนนี้เราจะโอ้ มันแพลนมาทางนี้แล้วก็ทุกคนเรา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 บินโดรนหลบนิดนึงนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วใครเป็นคนขับล่ะ โอ้นั่นนะสิโอเคเดี๋ยวเรานะคะมาดูกันว่าใครเป็นคนขับนะ ซูมลงไป เฮ้ยใครอะควันมูผู้ชาย ชุดดำโผล่หน้าออกมา ชายลึกลับอะไม่ใช่ปริศนาทุกคนโอ้โห โอ้ยทุกคนเราเชิญชายปริศนาเราต้องขับตามนะคะเราต้องขับตามโอ้โหทุกคนขี้ฝุ่นมุ้งจริงๆพี่กูกูไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมรถถังลำนี้นะคะมันถึงสภาพบ้งอย่างนี้ ซูมเข้าไปดูด้านบนทุกคนรู้จักชายคนนี้ไหมชายชุดดำที่ขับรถถัง เขาไม่ใช่ทหารนี่เขาไม่ใช่ตำรวจ โอเคมาดูกัน โอ้โหรถลำนี้รถถังลำนี้สะเทินน้ำไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โหทุกคนโคตรโหดเลย แล้วก็ไปต่อนะครับโอ้โหแรลลี่เหมือนขับแรลลี่โอ้โหเหมือนเขารู้ว่าเรามองอ่ะเขาก็ขับโชว์เฮ้ยชายคนนี้เขามีชีวิตอยู่หรือเปล่า เขาเป็นคนใช่ไหมไม่ใช่เป็นผีนะ โอเคทุกคนว้าว รถถังโดนบอม ต่อหน้าต่อตาทุกคนชายแดนตรงนี้น่ากลัวดีมาก